อย่างฮามันต้องได้ด่านง่ายๆแน่นอน
เออคือ
รักวิว
โอ้
โอ้ด่านนี้สบายมาก
งง งงไม่ได้เติมเน็ตมันเลยว่าฮัลโหลฟอน
Okay, let's go.
มันว่าบอกหาจองมันอะ
แต่บังคับป้อมปืนเนี่ย
เดี๋ยวเฮ้ยได้ภูเป็นเนอะ เออหมอเอามันเป็น
อ่าฮ่าฮ่าฮ่า เห็นแล้ว I see you ไหนแล้ววะ
เออ เฮ้ยมันฟันถังอ่ะ อ้าว มันไล่ขาไล่
อ๋อ
ไอ้เก๊กนี่นี่เก๊ก
<laughs>
<laughs> อ่อนแล้ว ยิ่งหายแล้ว
Run bitch run
รัน เออเออ ไอ้ทูอยู่ในท้อง
เอออาบูอยู่ในถัง ก็อาบูมีถัง
ไอ้โก้มันอยู่ในถังเด้งถังเด้งถังเด้ง
ถังแดงนั่นแหละ มันมีถังแดงก็
โก้ถังเด้ง
แล้วมันเข้าไปได้
ชิงลองบักเลยนะ
มันเข้าไปได้
โมโหชิงลอง
ให้กับแม่
เอาละโก้
อุ้ย
เก็บมันเลยไว้เป็นคนสุดท้าย
เนาะสักทีมเลย มีนะของน้องจิกจะมันเอาได้น้อง ป่ะ
มาแล้ว
โอ้ย ทำมะเขืออะไรเนี่ย
All right, let's move out.
เข้ามาออกไม่ได้นะครับเอ้ยลองเข้าไปได้ปะ
เกือบได้แล้ว
มันใจได้ฟิวชั่นไหมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้น็อตนั่งไอ้น็อตนั่ง ไอ้น็อตคือต้นหนีแล้ว ไอ้
เฮ้ย อันเดียวเปิดแล้วเปิดได้เลยอีน
ไอ้ฟูเดิร์ก ไอ้ฟูนั่ง ไอ้น็อตนั่ง เออแฮขึ้นมาได้อะเฮ้ยมามาเร็ว เร็ว หนีวิ่งวิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง
แล้วกลับมาเข้าได้
เออมันจะอยู่ที่สามออนฮะ อยู่ที่สามกู
ไอ้นัทมาฟิวชั่นไงได้นะ เดี๋ยวนัทมาฟิวชั่นให้หน่อย
กูไม่ไปเว้ย
ให้หันละไอ้สัตว์ หันแล้ว ไอ้โก้ ไอ้โก้มาแล้ว ไอ้โก้มาแล้ว ไอ้โก้ยาก
อุ้ย
หนีหนีหนีทีวีซีหนี
วิหน้ากากหลุด
พี่โต้ยใครไอ้โก้ อ่ะให้อยู่ประมาณเนี่ยไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์
Helmet protection.
<laughs>
เฮ้ยยายา ทำตัวแฮก ตัวแฮกโอ้ย โอ้ ตายแล้ว เวลาหมด กูเป็นไง นี่ได้ถูก
มาตายแล้ว
แค่เนี่ย แม่โก้ มาเลย กินมาเลยไอ้โก้ นี่นะล่ะ
มันไม่ทันแล้ว ได้ฟันแต่เขาไม่ตาย
เออ
Okay, let's go.
กูเตือนนี่ ชนะอย่างนี้อ่ะ
เฮ้ย ให้จะบักเข้าไปแบบคนเดียวได้เว้ย
อีก
ดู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  ตะกี้เข้าไปแล้ว
มันโดดมันจะถึง
ถึงถึง ไปแรกไปแรกขจอย เฮโก้จะแพ้แล้วแบบ
<laughs>
อ่ะไปละ โอ้โหชิบหายได้ภูโคตรเนียน ไอ้ได้ภูโคตรเนียน โอ้โหเนียนสัส ไอ้ได้ภูไอ้สัส เออจิเกียวมันอยู่ในเนี่ย เนี่ยมันอยู่ในนี้ โคตรเนียน
เฮ้ยเฮ้ยแปลจมูกมา
ไอ้เหี้ยไปแล้ว นี่ เฮ้ยนี่นี่
อืม
เออโก
ตู้สั่นแหละ
ลุ่มพะแน่ สองคนด้วยไอ้สัส
Helmet protection.
ไอ้กู้
<laughs>
ไอ้โก้ โอ้แอร์เต็ก อีสัส แต่บอกว่าไอ้โก้อยู่อันนั้นนะ อยู่บนใช่ไหม ดูแค่ไปได้ พี วี ซี เนี่ย เอา มาแล้ว ไอ้นับใจมึงเลย
เออ
ได้ภูหลังแน่นอน
เออเจ๊คิดดูให้ด้วยแพ้ว่าเข้าได้ไหม มันโดดได้ รีบมันเดินมาได้
ก็งงนะครับ
โอ้ไอ้หน้าไอ้สัตว์
ไอ้เก๊กดู
มันเข้าได้ ไอ้หน้าเข้าได้ ไอ้โก้ไอ้หน้ามีทางแดง ที่คิงขึ้นมาได้ฮะเนี่ย
ตามตาม
ไปทางแดงเลยโก้
หมดเขตครับหมดเขต
Okay, let's go.
เอ้ยไอ้ที่กูเติมเน็ตมาแล้ว
ตอนแรกเก๊กมันบักได้เว้ย
เฮ้ย มันต้องตัวได้ถูเว้ย มันต้องตัวได้ถู
ต่อแถวรออยู่เนี่ย
บอกเลยว่าพี่อ่ะ I am the fat ว้าว
เฮ้ยมันมา
ไอ้ที่ เออ พี วี ซี โหดด้วยไง อู้ ต้นเหมือนตอนหรอก เนี่ยฮะต้องเป็นคนโดน โอ้ยอย่าพึ่มขึ้นตอนเด้อ น่าโดนแน่ โอ้ พอแรกฮะตายเลย
โอ้ยมันไส้
ก็เอาเอาเอา ไอ้ก็โดดที่เป็นวงกลมฮะแน่เออฮัลโหล เออ
เฮ้ย again please
เออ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  เนี่ยหายใจคนเดียวเลยวะ
ใช่ว่าคิดน่าจะเอาเวลานี้ไปหาคนอื่นเนี่ย
เออ
กระโดดฟันนะก็ กระโดดฟัน
โอ้ย
โอ้เล่นเลยเจด ไปหาคนอื่นเถอะ
I am the fat.
โอ้โห แค่
All right, let's move out.
เอาตัวตัวเดดพูลเว้ย อ๋อ ได้ อี เอส พี
เฮ้ยอะ
ต้องแบบไป
โก้หักก็แขน
Blue team win.
ไอ้สัตว์ อุ้ยตีห้าว่ะบึ้ม ฮะ
เข้าไหมอ่ะหรอ
เห็นกดแล้วไง
เข้าไหมอ่ะหรอ
เออ ทีวีเฮ้ยเอาอ่ะเดดพูลเป็น มันหน่อย